สพชวันที่3สีเขียวจะไปไหนกัน
เชิญครับ อย่างโซนนี้ก็จะเป็นโซนเกษตรกรรมที่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยนะครับทำนานะครับก็จะเป็นใช้กับอุปกรณ์ในการทำนา
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยก็จะพาชมที่บ้านเนาะก็เนี่ยเป็นบ้านของคุณแม่เองคือเมื่อก่อนเนี่ยทำโรงหนังนี่เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยก็แบบเขาก็ขายผลไม้เนี่ยเดี๋ยวเขาซื้อตั๋วหนังตรงนี้นะเดี๋ยวนั่งดูหนังนี่ก็ยิ่งเก่งมากนะ นี่เก่งนะ ดูเนี่ยดูเห็นไหม พับเองได้ด้วยไม่เคยเห็นนะดิ นี่มาเดี๋ยวแม่พากลัวนะ นี่ปกติเขาซื้อน้ำมาตรงนี้นะ แล้วก็นี่ หนูลิงวันนี้ทำอะไรลูก
นี่ใคร
เป็นพนักงานขายตั๋วที่นี่ค่ะ
อ๋อ
ที่เนี่ยน่าสนใจมาก มากันเยอะๆนะคะ
นี่บ้านคุณแม่เนี่ยบ้านคุณแม่เลย
ป๊อดบ้านแม่ป๊อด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 
สวยไหมลูก
โอ้ย
อยากกินโกโก้อยากกินโกโก้
อยู่ในฮอลลีวูดอยู่ในฮอลลีวูด
ฮัลโหลพี่แม่ วันนี้หนูอยู่พิพิธภัณฑ์ค่ะ สนุกมาก ไปกันเยอะๆนะคะ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้ฟังพิธีกรเขาบรรยาย ทุกคนก็ได้ entertainment กับ บรรยากาศบ้านสุดหรู30 ล้านที่มี ปืนใหญ่ในบ้านไม่เชื่อไปดู ยิงไม่ได้นะครับถ้ายิงได้ เดี๋ยวผมซื้อเลย
กำไรกระเป๋าพัดนะครับก็จะเป็นเครื่องเงินของเวลาแต่งงาน อันนี้ก็จะเป็นปากน้ำมันโบราณนะครับเป็นเอกลักษณ์ ต่อไปก็คือ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าคนตูนว่าตั้งแต่สมัยก่อนถึงปัจจุบันไม่มีเงินค่าแต่มีเงินนะครับลองดูว่าถ้าดูที่เจดีย์ของคนไปนั่ง
สวยเนอะ
มันแบบ มันให้ความร่มรื่นอะเวลาได้มอง อะไรสีขาวๆ สนใจเรื่องไหนครับพี่
วันนี้ว่าจะมาดูหนังที่เป็นแบบหนังเกี่ยวกับสายลับเฉดสุดๆใส่แว่นดำ มีบริการหน้าเหลี่ยมไหมครับ
มีครับมี อันบริการหน้าเหลี่ยมน่าจะนี้ครับ
อันนี้มันทำไมเขาใส่เครื่องทรงเยอะขนาดนี้ครับบริการหน้าเหลี่ยม
เนี่ยบริการหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยม คือใครจะรู้จักนี่ต้องรู้นะว่า
เฮ้ย ไม่คุ้นอันนี้ไม่คุ้นเลย
คือแบบ
ไม่คุ้น
อายุก็
เดอะสตาร์คือรายการอะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
เดอะสตาร์คือรายการอะไรเดอะสตาร์คือรายการ
พี่เบิร์ด
น่าจะรู้จักไหมโน้ตอุดมเลยนะ
นี่ ไม่เกิดไม่ทันครับเกิดไม่ทัน
ชื่อไม่คุ้นเลยพวกนี้คือไม่คุ้นเลย
คุณไม่ได้คุณไม่ได้
2-3 เดือน ซึ่ง หนึ่งชิ้นงาน2-3 เดือนนั่งพอแล้วก็ราคาก็อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ได้ทำชิ้นงานได้น้อย แม่ประนอมศิลปที่1,210ตอนนั้นก็จะเป็นปีขึ้นมาแล้วก็ก้อนดำๆนั้นก็เป็นหินที่สีทองสมัยก่อนไม่มีเทคโนโลยีอะไรมาวัดว่าหินทองจริงทองก็จะ ซึ่งปัจจุบันนี้ดิจิตอลก็
ชาหน่อย
ได้ค่ะคุณท่าน เองเลยค่ะคุณท่าน ไม่มีมือค่ะ
ขอบคุณมาก
ชนแก้วชนแก้ว
เดี๋ยวชนแก้ว
ชนแก้วชนแก้ว
ดื่มให้ธุรกิจของเรา
ชนด้วยชนด้วย
ชานี้
ขอรวบรวมว่าใครที่เอาไปอะไรแบบนี้ จะเอามาคืนหรือมาบริจาคให้กับทางวัด ก็จะได้รวบรวม
แกลมมาก มันนิดหน่อยไม่ได้เลย มันต้องมีพัดลมพกพา แกลมเกิน ไอเอาผิว เอาผิว
เมื่อก่อนนี้จะมีที่วัด เจริญก็เยอะก็อยู่ใกล้
เชี่ย
เย็นนี้มึง
ต่อมาเนิ่นๆ
ตอนนี้นะคะสัมพันธ์ชาวบ้านวันที่ 3 มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย เราจะไปร้านข้าวซอยแอปป้อมกันค่ะ พิพิธภัณฑ์ตอนแรกอะเรียนกันไม่ใช่
มีความสุขจังเลยเว้ยวันนี้
เดี๋ยวปีหน้ามีของกินละ
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
ลูกสีชื่นใจผมก็ดีใจ
แบ็ค
สนุก
ก๋วยเตี๋ยวสลิดดก แล้วพี่ต้นข้าวจะรีวิวนะคะ อร่อยไหม
นัวมาก
นัวมาก
เป็นรสชาติที่ หากินไม่ได้ที่ไหนแล้ว
หากินไม่ได้ที่ไหน
ที่แพร่ที่เดียว
ข้าวซอยอร่อย
มีใจให้กับเขา เฮ้ย สีอื่นเขามีราชรถผู้ใหญ่สวน มารับถึงหน้าโรงเรียน ไปส่งถึงที่ ดูสีนี้ ต้องกางร่มเดิน
ไม่ต้องงอรถไง
หนอมึง
healthy
ไม่แต่เราต้องเดินด้วยไง
เออ ไม่เป็นไร
ก็ได้ ก็ได้ ถึงละ เย้ วันนี้นะก็จะมาทำ ข้าวแคบ ยายคล้ายกับยายคล้าย เออ ใช่ใช่
วนก่อนวนก่อน
คนก่อนเออ
นี่ยังไม่ใส่น้ำเลย
เออ
ไม่ใส่น้
เออใส่น้ำก่อน เออ
ำ
ยังไงต่อ
เทครีมเทครีม
ปึ้ง ขอแผ่นใหญ่ๆค่ะแผ่นใหญ่ๆ เออ
อุ้ยขาด
ว้าย ไหนคุณบอก professional
ผิดพลาดนิดนึง หลุดเลย
แล้วหลังจากนี้ต้องทำอะไรต่อคะ
รอครับรอมันสุก
รอมันสุก
รอตาก
นานไหมคะกว่ามันสุก
ไม่รู้ลืมแล้ว สุกยังวะ เราต้องทาอีกแผ่นก่อนลืม
ไม่เราประมาณ 30 วินาทีเดี๋ยวมันก็จะสุกแล้วแล้วเราก็จะออกมาได้ ซึ่งวิธีการดูก็คือให้มันใส เชฟโบ๊ทกำลังโชว์ฝีมือ เออต้องมีการฉีดน้ำมันนิดนึง เดี๋ยวมันจะเอาน้ำมัน เออ
ใครจะลองอีกใครจะลอง
ของผิว
ไม่ร้อนหรอกหิวถ้าใจเราเย็นมันก็ไม่ร้อนหรอก
มึงต้อง beauty blogger เลยนะ
ร้อนไหมต้องเบาไฟ
นี่ได้แล้ว
อ่า
เฮ้ย
อุ้ย
อร่อยมาก มันกรอบฟูมากมันแบบครับครับอย่างนี้เลย
อร่อยค่ะ
เฮ้ยมันฟูมากแบบเบาแบบเบามากมากอ่ะไม่เหมือนข้าวเกรียบนะข้าวเกรียบจะไม่เบาขนาดเนี้ยอันนี้แบบเบาแบบเบามากมาก
มันกรอบมากกินเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็แบบละลายในปากเลยอ่ะ
ใช่
เบาไฟค่ะ
เหมาะกับการเป็นกับแกล้มแบบ
ชามะนาว
ถูกต้องใช่ค่ะ
เอาเลยพี่โบ๊ทแผ่นหนึ่งเอาไปเลย
ใหญ่เลยนะพี่โบ๊ท
โบ๊ทรีวิวโบ๊ทรีวิว
พี่โบทรีวิว
เจ็บโบ๊ทเจ็บโบ๊ท
แม่
นี่อันนี้มันหลุดออก
เฮ้ยมันเบามาก
อุ้ยร้อนอ่ะร้อน
เบามากอะ
ASMR
ข้าวเกรียบเบา
หอมผิว
อร่อยเพลินเลยเนี่ย
กับแกล้มกับแกล้ม
กับแก้ม
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่มี